เพื่อนๆที่ฟังกันอยู่ในตอนนี้มีใครเดินทางไปเที่ยวบ้านญาติและนอนพักค้างคืนกันบ้างหรือเปล่าครับฟังดูแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติแต่อย่างใดใช่ไหมครับกับการที่เราเดินทางไปเยี่ยมญาติพี่น้องแล้วมีโอกาสได้พักค้างคืนที่นั่นแต่ผมมีหนึ่งคำถามที่อยากจะถามเพื่อนๆครับ ว่าหลังจากที่นอนพักค้างแล้วเพื่อนๆได้พบเจออะไรที่ผิดปกติกันบ้างหรือเปล่า ประสบการณ์สุดหลอนที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้เป็นเรื่องราวของชายหญิงคู่หนึ่งครับทั้งสองคนเดินทางไปเยี่ยมญาติบ้านของฝ่ายหญิงพวกเขานอนพักกันที่นั่นและได้พบเจอกับประสบการณ์สุดน่ากลัวที่ทำให้พวกเขาต้องจดจำไปทั้งชีวิตผมอยากให้เพื่อนๆตั้งใจฟังเรื่องนี้กันให้ดีนะครับเพราะว่าวันหนึ่งเรื่องราวสุดหลอนแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆก็เป็นได้ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณบอยครับ เป็นประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเอง โดยเรื่องนี้ต้องย้อนหลังกลับไปเมื่อเกือบสามปีที่ผ่านมาคุณบอยได้เล่าให้ฟังว่าในตอนนั้นเขาเป็นพนักงานออฟฟิศ ทำงานอยู่ในกรุงเทพมหานคร ชีวิตค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายอยู่กับงานและต้องเผชิญกับรถติดแทบจะในทุกวัน บังเอิญว่าช่วงนั้นของปีเป็นวันหยุดยาวสี่วันครับ แฟนของคุณบอยที่ชื่อว่าฝนก็ได้ชักชวนเขาให้ไปเที่ยวบ้านเกิดของเธอที่จังหวัดสุโขทัย คุณบอยบอกว่าตัวเขาเองไม่เคยเดินทางไปบ้านของแฟนมาก่อนเลยนะครับ ครั้งนั้นเป็นครั้งแรกจริงๆ และคุณบอยค่อนข้างจะลังเลเลยทีเดียว เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเขาเองเป็นคนที่ขี้เกรงใจครับ เวลาเดินทางไปที่ไหนและมีความจำเป็นต้องนอนพักค้างที่บ้านของคนอื่นเขามักจะทำตัวไม่ถูกขาดความมั่นใจจนทำอะไรแปลกๆอยู่เสมอ ซึ่งทางคุณบอยเองก็ได้นำเรื่องนี้บอกกับแฟนไปตรงๆนะครับ เธอเองก็ดีครับพยายามมองหาทางออกด้วยการโทรไปสอบถามกับทางญาติ ว่าพื้นที่ใกล้ๆแถวๆนั้นมีโรงแรมให้บริการบ้างหรือเปล่า คำตอบที่ได้รับกลับมามันทำให้คุณบอยรู้สึกโล่งใจมากขึ้น เพราะว่าทางญาติของแฟนได้บอกกับทั้งคู่ว่า พวกเขานั้นมีบ้านอยู่หลังหนึ่งที่ไม่มีคนอยู่ครับ ตั้งใจซื้อไว้ให้กับหลานชาย แต่ว่าตอนนี้หลานชายย้ายไปทำงานอยู่ที่อยุธยา บ้านเองก็เลยถูกปิดไว้เฉยๆไม่มีคนเข้าไปอยู่มานานมากแล้ว ถ้าทั้งคู่รู้สึกเกรงใจก็สามารถเข้าไปนอนที่นั่นได้ จะได้พักผ่อนอย่างสบายอยู่สองคนเป็นส่วนตัว เมื่อได้ยินแบบนั้นมันก็เลยทำให้คุณบอยรู้สึกสบายใจเป็นอย่างมากเลยครับ วันหยุดยาวรอบนี้จะได้ไปเที่ยวโดยที่ไม่ต้องรู้สึกเกรงใจ แถมยังได้ทำความรู้จักกับญาติทางฝั่งบ้านแฟนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเวลาก็ผ่านไปครับจนถึงวันเดินทาง ทั้งคู่ขับรถออกจากกรุงเทพในช่วงเวลาตอนสายๆรถวิ่งไปตามถนนสายเอเชีย ลมเย็นๆของเดือนหน้าหนาวพัดไปมาทำให้รู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก ยิ่งใกล้จุดหมายบรรยากาศสองข้างทางก็เริ่มเปลี่ยนไป กลายเป็นทุ่งนาโล่งๆพร้อมกับต้นตาลสูงเดี่ยวๆ ถนนบางช่วงแทบไม่มีรถสวน พอหลุดจากเขตอำเภอบ้านเรือนก็เริ่มบางตาลง จากถนนเส้นหลักเข้าสู่เลี่ยงเมืองชนบท พวกเขาต้องขับรถไปตามถนนลูกรังอีกหลายกิโล สองข้างทางมีแต่สวนมะม่วงสวนกล้วยกับบ้านของชาวบ้านที่ปลูกเว้นระยะห่างกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นระยะทางห่างจากตัวเมืองไกลพอสมควร และมันก็ใช้เวลาเนิ่นนาน แต่ท้ายที่สุดแล้วทั้งสองคนก็เดินทางไปถึงบ้านญาติจนได้ตอนที่ไปถึงคุณบอยก็ได้พบเจอกับญาติของแฟนนะครับ ที่กำลังรอต้อนรับกันอย่างหนาแน่น ทุกคนดีใจมากๆเพราะว่าไม่ได้พบเจอหน้าหลานสาวคนนี้มานาน ใช้เวลาพูดคุยสอบถามสารทุกข์สุขดิบกันอย่างพักใหญ่ๆ และหลังจากนั้นญาติคนหนึ่งก็ได้นำทางทั้งคู่ตรงไปยังที่พักในคืนนี้ ห่างออกไปประมาณสองกิโลบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่ปากทางเข้าสวน บ้านปูนสองชั้นสีขาวมนตั้งโดดเดี่ยวอยู่เพียงลำพัง รอบบ้านมีหญ้าขึ้นสูงเกือบถึงเอว ฝุ่นเกาะเต็มขอบหน้าต่าง แค่ดูจากภายนอกก็รู้ได้ในทันทีว่าบ้านหลังนี้ไม่มีใครมาอยู่นานมากแล้วหลังจากที่จอดรถสิ่งแรกที่คุณบอยสัมผัสได้ในทันทีก็คือความเงียบสงัดครับ เพราะว่าด้วยตำแหน่งที่ตั้งมันไม่มีบ้านเรือนของชาวบ้านคนอื่นตั้งอยู่ใกล้ๆเลยแม้แต่หลังเดียว รอบข้างเต็มไปด้วยสวนผลไม้ เสียงเดียวที่ได้ยินในตอนนั้นคือเสียงจักจั่นที่ส่งเสียงร้องกันระงม มันไม่ใช่ความเงียบแบบน่าสบายใจ แต่มันเป็นความเงียบที่ทำให้รู้สึกอึดอัดและขนลุกอยู่ตลอดเวลา เมื่อเปิดเข้าไปที่ด้านใน เขาได้พบกับกลิ่นอับชื้นของปูนผสมกับฝุ่นจางๆ ชั้นล่างเป็นห้องรับแขกโล่งกว้าง ด้านหลังเป็นครัวและห้องน้ำ ส่วนที่ชั้นสองมีห้องนอนสองห้อง นั่นก็คือห้องนอนใหญ่ที่อยู่ด้านหน้า และห้องนอนเล็กที่อยู่ด้านหลัง หลังจากที่พาเดินดูรอบๆ แนะนำจุดต่างๆจนครบถ้วน ญาติเองก็ขอตัวกลับ ปล่อยให้ทั้งสองคนพักผ่อนกันตามสบาย หลังจากนั้นคุณบอยกับแฟนก็เริ่มต้นทำความสะอาดนะครับ ทั้งสองคนเตรียมที่หลับที่นอนสำหรับการพักผ่อนในคืนนี้ เมื่อดูจากสภาพโดยรวมมันทำให้พวกเขาตัดสินใจที่จะนอนพักค้างกันทั้งหมดสามคืนด้วยกัน กะว่าจะให้แฟนได้ใช้เวลาพักผ่อนอยู่กับญาติพี่น้องให้เต็มที่ ก่อนที่จะเดินทางกลับไปสู้งานหนักในเมืองหลวงกันต่อ คืนแรกของการพักค้างอยู่ที่บ้านหลังนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ โดยที่ไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น มีเพียงแค่อย่างเดียวที่คุณบอยรู้สึกว่ามันแปลก ก็คือที่ห้องน้ำชั้นล่าง ฝ้าเพดานมุมหนึ่งถูกเปิดแง้มเอาไว้เล็กน้อย เหมือนมีคนลืมปิดครับ มันเป็นมุมที่มืด เพราะว่าแสงไฟส่องเข้าไปไม่ถึง แต่คุณบอยก็ไม่อยากจะคิดอะไรมากมาย คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของบ้านเก่า ทางลมอาจจะไม่ดี เวลามีลมพัดแรงๆ มันก็คงดันให้ฝ้าเปิด ก็คงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ เช้าวันต่อมาทั้งสองคนก็พากันออกไปเที่ยวอยู่ในตัวเมือง เดินเล่นตลาดเก่า และไปไหว้พระตามวัดดังๆภายในจังหวัด บรรยากาศช่วงตอนกลางวันสนุกสนาน จนทำให้คุณบอยลืมความรู้สึกอึดอัดของบ้านไปชั่วคราว จนกระทั่งเขากลับไปถึงในช่วงตอนเย็น หลังจากที่แวะทานข้าวเย็นที่บ้านญาติของแฟนเสร็จ ทั้งคู่ก็ขับรถกลับไปยังบ้านหลังนั้นนะครับ ตอนที่กลับมา คุณบอยก็รู้สึกได้ในทันที ว่าบ้านทั้งหลังมันเงียบสงัดเหมือนเมื่อวานไม่มีผิด แต่ในวันนี้มันกลับดูเปลี่ยนไป เพราะว่ามันดูน่าอึดอัดมากขึ้นกว่าเดิม แม้จะเปิดไฟทุกดวงภายในบ้านให้ส่องสว่าง แต่ความรู้สึกอึดอัดนั้นมันก็ยังคงไม่หายไป คุณบอยก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับพยายามทำทุกอย่างให้เป็นปกติ เขาหยิบผ้าเช็ดตัวเดินลงไปที่ห้องน้ำชั้นล่างเพื่อเตรียมที่จะอาบน้ำซึ่งกิจวัตรประจำวันของคุณบอยนั้นก่อนที่เขาจะอาบน้ำเขาจะนั่งส้วมครับนั่งกดโทรศัพท์มือถือแล้วก็ดูอะไรไปเรื่อยเปื่อย เวลาผ่านไปสักพักเขาเองก็ปิดโทรศัพท์เพื่อเตรียมตัวจะอาบน้ำแต่ในจังหวะที่มือกดปุ่มปิด จากหน้าจอที่มันเคยส่องสว่างมันก็แปรเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท กระจกของหน้าจอโทรศัพท์สะท้อนให้เห็นเพดานของห้องน้ำและสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้ามันก็ทำให้คุณบอยต้องตกใจอย่างสุดขีด ในเงาสะท้อนนั้นเห็นใบหน้าของผู้หญิงซีดขาว ดวงตาและปากเบิกกว้างมองจ้องสบตาจากช่องฝ้าเพดานที่มันเปิดแง้มอยู่ คุณบอยเห็นแบบนั้นก็ถึงกับสะดุ้งเฮือกด้วยความตกใจครับ เขารีบเงยหน้าขึ้นไปมองในทันทีแต่ก็ไม่พบเจออะไร นอกจากช่องฝ้าที่มันมืดสนิท ในตอนนั้นคุณบอยลนลานจนทำอะไรไม่ถูกเลยครับ รีบทำธุระให้เสร็จแล้ววิ่งออกมาจากห้องน้ำทันที หัวใจเต้นแรงจนเบลอไปหมด ได้แต่ยืนตั้งสติอยู่หน้าห้องน้ำสักพักใหญ่ และเขาก็ตัดสินใจว่าตัวเองจะไม่กลับเข้าไปอีกแล้ว คุณบอยเดินกลับขึ้นไปบนห้องนอนและได้บอกกับแฟนครับ ว่าเขาเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยสบายก็เลยไม่อยากจะอาบน้ำเพราะกลัวว่าถ้าอาบไปแล้วไข้มันจะขึ้น คืนนั้นเขาก็เข้านอนโดยที่ไม่ได้เล่าสิ่งที่เจอให้แฟนฟังนะครับ เพราะกลัวว่าถ้าเล่าออกไปแล้วแฟนก็อาจจะกลัว รวมถึงตัวเขาเองก็ไม่แน่ใจครับว่าสิ่งที่เห็นมันคืออะไร บางทีเขาอาจจะคิดไปเองก็เป็นได้คืนนั้นตลอดทั้งคืนคุณบอยนอนหลับไม่สนิทเลยนะครับ มีความรู้สึกหวาดระแวงเหมือนมีสายตาของใครบางคนกำลังจับจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา เช้าวันต่อมาคุณบอยก็รวบรวมความกล้าเข้าไปในห้องน้ำเพื่ออาบน้ำและก็ทำธุระส่วนตัวครับ แต่ว่าตัวเขาเองยอมรับครับว่ายังคงรู้สึกกลัวจนไม่กล้าปิดประตูห้องน้ำ หลังจากทำอะไรเสร็จหมดแล้วทั้งสองคนก็เดินทางไปที่บ้านญาติและใช้เวลาอยู่ที่นั่นตลอดทั้งวันนะครับ คุณบอยบอกว่าเขาไม่สามารถนำเรื่องที่เจอออกไปจากหัวได้เลย ในใจเนี่ยไม่อยากกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกแล้วแต่อีกใจหนึ่งก็อยากให้แฟนอยู่ต่ออีกหนึ่งคืนแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นค่อยเดินทางกลับกรุงเทพกัน เย็นวันนั้นทั้งคู่ก็กลับมาที่บ้านหลังเดิมครับ ตอนที่ไปถึงคุณบอยก็ไม่รอช้ารีบทำอะไรให้เสร็จหมดทุกอย่างในขณะที่แฟนนั่งดูทีวีอยู่ที่ชั้นล่าง เขาอาบน้ำเข้าห้องน้ำให้เสร็จ หลังจากนั้นก็พากันขึ้นนอน ช่วงเวลาตอนกลางดึกลมด้านนอกแรงผิดปกติ ใบไม้รอบบ้านพัดปลิวตามแรงลมเสียดสีกันดังสนั่น สร้างบรรยากาศความน่ากลัวให้ทวีคูณมากขึ้นไปอีก คุณบอยบอกว่าเขาเองก็พยายามนอนให้หลับนะครับแต่ดูเหมือนว่าตัวเขาจะกินน้ำมากเกินไปทำให้ปวดเบาอยู่ตลอดเวลา ช่วงแรกๆมันก็พอทนได้แหละครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อความปวดมันทวีความรุนแรงมากขึ้น ทำให้สุดท้ายแล้วคุณบอยก็ต้องจำใจเดินออกจากห้องนอนเพื่อลงไปเข้าห้องน้ำ และเมื่อเดินลงไปถึงสิ่งที่เห็นมันทำให้หัวใจของเขาแทบหล่นลงไปอยู่ที่ตาตุ่ม เพราะว่าประตูห้องน้ำถูกเปิดแง้มเอาไว้อยู่ ทั้งที่เขาจำได้ดีว่าตัวเองเป็นคนสุดท้ายที่ใช้และปิดมันเองกับมือ ถึงแม้ว่ามันจะดูผิดปกตินะครับแต่คุณบอยก็รวบรวมความกล้าเอื้อมมือไปเปิดสวิตช์ไฟและผลักประตูเปิดเข้าไป ทุกอย่างภายในห้องน้ำยังคงดูเป็นปกติ คุณบอยไม่รอช้ารีบก้าวเท้าเดินตรงเข้าไปยังโถส้วมทันทีและเริ่มต้นทำภารกิจ ซึ่งในระหว่างนั้นเขาเองก็ได้แต่ก้มหน้าอยู่ตลอดเวลาไม่กล้าเงยหน้ามองขึ้นไปที่ด้านบน แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เพราะมีเสียงอะไรบางอย่างดังลงมาจากฝ้าที่เหนือหัวของเขา ครืด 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 เสียงนั้นดังหนักแน่นและชัดเจนเหมือนว่ามีบางอย่างกำลังคลานอยู่ที่เหนือหัว ได้ยินแบบนั้นคุณบอยก็ได้แต่ยืนนิ่ง มือเย็นเฉียบหัวใจเต้นรัวจนแทบจะหลุดออกมา สมองของเขาสั่งการและบอกกับตัวเองว่า อย่ามองขึ้นไปโดยเด็ดขาด คุณบอยจึงทำได้แค่เพียงก้มหน้าทำทุกอย่างต่อจนเสร็จ หลังจากนั้นก็ค่อยๆถอยหลังช้าๆก่อนที่จะกลับตัวแล้ววิ่งพรวดกลับขึ้นไปที่ห้องนอนทันที เขาบอกว่าตอนนั้นเขาตกใจจนคุมสติไม่อยู่แล้วครับ รีบปลุกแฟนขึ้นมาแต่ก็พูดจาไม่รู้เรื่อง แฟนมาเล่าให้ฟังตอนหลังบอกว่าคุณบอยเนี่ยเอาแต่พูดวกไปวนมาว่าต้องออกจากบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้เลย เธอเองก็ไม่ได้ถามอะไรมากมายครับได้แต่บอกให้คุณบอยเนี่ยใจเย็นๆตั้งสติ หลังจากนั้นก็นั่งอยู่นิ่งๆ แฟนเองก็เป็นคนที่เริ่มเก็บของใส่รถทันทีนะครับ ทั้งสองคนก็ขับรถออกมาจากบ้านหลังนั้นในช่วงตอนกลางดึกโดยที่ไม่ได้พูดจาอะไรกันสักคำ จนเมื่อรถวิ่งออกจากถนนสายรองเข้าสู่ถนนสายหลัก คุณบอยก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่ตัวเองเจอให้กับแฟนฟัง แฟนบอกว่าเธอเองไม่ได้พบเจออะไรครับแต่เธอก็รู้สึกได้เหมือนกันว่าบ้านหลังนี้มันมีอะไรแปลกๆหลังจากที่ทั้งสองคนเดินทางกลับมายังกรุงเทพเวลาผ่านไปสองวันครับ แฟนก็เลยตัดสินใจนำเรื่องที่คุณบอยพบเจอไปเล่าให้กับคุณแม่ของเธอฟัง คุณแม่เองเมื่อท่านรู้ท่านเองก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ วางสายไปสักพักหลังจากนั้นท่านก็โทรกลับมาและเล่าให้ทั้งคู่ฟังว่า เธอไปถามมาแล้วครับแท้จริงแล้วบ้านหลังนั้นเป็นบ้านที่เคยเกิดเรื่องมาก่อน เมื่อหลายปีที่ผ่านมาเจ้าของบ้านคนเก่าได้ลงมือทำร้ายภรรยาจนเสียชีวิต หลังจากนั้นก็ได้ทำการแยกชิ้นส่วนนำไปไว้ตามที่ต่างๆและหนึ่งในสถานที่นั้นก็คือบนฝ้าภายในห้องน้ำในบ้านนั่นเอง เจ้าหน้าที่ได้พบชิ้นส่วนมากมายอยู่ที่นั่น หลังจากที่เกิดเรื่องบ้านหลังนี้ก็ถูกปิดไว้นานหลายปี ก่อนที่ทางญาติของคุณแม่จะตัดสินใจไปซื้อมาในราคาที่ถูกมากๆเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่กลัวและก็ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ครับ แต่มันก็มีเรื่องแปลกๆอยู่เหมือนกัน เพราะในทุกวันพวกเขามักจะได้พบเจอว่า ฝ้าที่อยู่ภายในห้องน้ำมันมักจะเปิดแง้มเองอยู่เสมอเมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากคุณแม่ทั้งสองคนก็ได้แต่มองหน้ากันและขนลุกไปทั้งตัว ทั้งคู่ตัดสินใจเห็นตรงกันเลยครับว่าจะไม่กลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกเด็ดขาด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้นมันสร้างปมในใจให้กับคุณบอยไปเลยนะครับ ทุกวันนี้เวลาที่เขาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนเขาไม่กล้าเผลอปิดหน้าจอโทรศัพท์ เพราะว่าภาพใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นมันยังคงชัดเจนอยู่ในความทรงจำ และคงไม่มีวันลืมไปทั้งชีวิต และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณอีเมลฉบับนี้จากคุณบอยมาณที่นี้ด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆฟังเรื่องนี้จบแล้วขนลุกไปตามๆกันเลยใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่าผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่มันค่อนข้างจะใกล้ตัวทุกคนเลย มีคนจำนวนไม่น้อยเลยครับที่มักจะใช้เวลาในการเข้าห้องน้ำไปกับการเล่นโทรศัพท์ ลองนึกภาพตามเรื่องนี้กันดูสิครับ เวลาที่เราเล่นโทรศัพท์และเราก็ปิดหน้าจอ ภาพดำๆของหน้าจอมือถือนั้นมันก็ส่องให้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่เหนือหัวของเรา และถ้าเกิดวันหนึ่งเพื่อนๆทำแบบนั้นและมีใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งโผล่มาล่ะครับ แค่คิดตอนนี้ยังขนลุกไปทั้งตัวเลยใช่ไหมครับ ระวังนะครับเรื่องนี้อาจจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆก็เป็นได้ เพื่อนๆล่ะครับฟังเรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างน่ากลัวหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญแล้วอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ